เกิดมาเป็นคน มีหรือจนก็คนเหมือนกัน กล้ำชั่วดีก่อสร้างสรรค์นั้นสอพงพันเทือกแถวต้นต่อ สันดอนปากน้ำหนึ่งลำเรือขูดลอกก็พอ แต่สันดานคนนี่หนอหนาแน่นกิเลสขุดไม่ไหว พวกมากลากไป มือไม้ยาวก็สาวช่วยกัน คนอื่นอยากซื้อช่างมันขอให้ตัวฉันได้ดีพอใจ พระเจ้าเงินทาง ศักดิ์สิทธิ์คลังกว่าพระองค์ใด เหล็กเพชรแกร่งแข็งแค่ไหนเงินฟาดลงไป แหลกฝอย โอ้เกลือเค็มลำยังหวานฉ่ำด้วยลิ้นสอพอ คำหวานที่เลื่อนละออใจจดปังต่อจ่อเชือดคอหอย หลอกกันไปมา อวดสักดาข้านี้เลือดลอย อนิจจามนุษย์มาหน่อยเมื่อไรกิเลสจะบางใจ เกิดมาเป็นคนมีหรือจนก็ตายเหมือนกัน คนบาปอยากขึ้นสวรรค์อุตส่าห์สวดกันลิ้นพระแทบไม่ ระวังเถิดนา ถูกหามเข้าป่าช้าวันใด สัปเหร่ออาจนึกมันไส้ แอบบวนน้ำลายใส่ลง เกิดมาเป็นคน มีหรือจนก็ตายเหมือนกัน คนบาปอยากขึ้นสวรรค์อุตส่าห์สวดกันลิ้นพระแทบไม่ ระวังเถิดนา ถูกหามเข้าป่าช้าวันใด สัปเหร่ออาจนึกมันไส้ แอบบวนน้ำลายใส่ลง